สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการร้อยหกกูรูทอล์คค่ะพบกับดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลเป็นประจำนะคะทุกวันอังคารพุธพฤหัสนะคะช่วงเวลาบ่ายสองโมงนะคะทางสถานีวิทยุครอบครัวข่าวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ค่ะเราจะมาเปิดมุมมองความคิดกับสุดยอดกูรูของวงการและก็ในวันนี้เป็นสุดยอดกูรูด้านกฎหมายนะคะท่านอัยการณรงค์ ศรีระสันต์อัยการพิเศษฝ่ายแผนช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนสำนักงานอัยการสูงสุดนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะบอกตำแหน่งน้อยไปหรือเปล่าแล้วรู้สึกขาดไปอันหนึ่งนะต้องมีสำนักงานคุ้มอืม
ครับ สำนักงานคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชน
นะคะ
ครับ
ดิฉันก็ขออภัยอย่างยิ่งนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวต่อไปตำแหน่งเลื่อนก็
คุณอนุคุณ ONUMA จำไม่ได้ครับ แต่ผมดีใจที่ประชาชนยังจำผมได้ครับ
โอ้โห มดคำสิว่าว <laughs> แต่วันนี้นะคุณผู้ฟังคะในเรื่องของข้อกฎหมายที่อยากจะให้ความรู้พี่น้องประชาชนเนี่ยเรียกได้ว่าเราเกาะติดข่าวเลยนะจะได้รู้ไปด้วยกันว่าอะไรที่ผิดอะไรที่ถูกในทางกฎหมาย
<laughs> ครับผม ครับ ครับ
พี่ณรงค์เราได้ยินข่าวเกี่ยวกับเรื่องของสาวโคราชค่ะ
ครับ
นะเขาออกมากู้เงินเขาออกมาเตือนนะว่ากู้เงินนอกระบบโอ้ส่งดอกวันละสี่หมื่น
ครับ ครับ
หาจ่ายไม่ทันถูกข่มขู่อีกใครจะหาจ่ายทันก็วันละสี่หมื่นเนี่ยพี่ณรงค์
ครับ ครับใน
เรื่องเรื่องนี้พี่ณรงค์เคยได้ยินข่าวอยู่ใช่ไหมครับพี่เขาบอกว่าเป็นสาวคนหนึ่งนะฮะเขาตัดสินใจกู้เงินรายวันยี่สิบกว่าเจ้าอ่าที่สี่หมื่นนี่คือเขากู้ยี่สิบกว่าเจ้าดอกร้อยละสามสิบฮะ
ครับผม ครับ ใช่ ครับ
โอ้โหดอกร้อยละสามสิบกู้มาเรื่อยๆนานนับปี
ครับ
ล่าสุดต้องจ่ายดอกเบี้ยวันละสี่หมื่นบาทถลำลึกนะเจ้ากู้เจ้าหนึ่งไปให้อีกเจ้าหนึ่งจนถึงทางตันก็เลยคิดสั้นจะปลิดชีพตัวเองเพื่อหนีปัญหานะคะ
ครับ
ฉะนั้นในกรณีนี้ถามพี่ณรงค์ว่าโอ้โหคนเรากู้ได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ครับ คือ สามสิบ นี่ต่อ ยี่สิบสี่ วันนะ คุณ ONUMA ดูตอนท้ายๆของข่าวนะครับ
โอ้โห
มันไม่ใช่รายต่อปีนะครับ บางคนคิดว่า โอ้ย สามสิบ ต่อปีไม่เป็นไร ดอกด้วยหลักกฎหมายแล้วนะ ห้ามไม่ให้เรียกดอกเบี้ยเกินอัตรา
อืม
ในอัตราร้อยละ สิบห้า ต่อปีครับ
โอ้ยอันนี้ก็เกินแล้วอันนี้ไม่ถึงเดือนก็ก็สามสิบ
โอ้โห สามสิบแล้ว ลองคูณ สิบสองสิครับ
โอ้
สิบสอง คูณ สามสิบ เป็น สิบสอง สาม สามสิบหกสามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบ
ต่อ ต่อ ต่อต่อปี
ต่อปีแต่กฎหมายกำหนดให้เท่าไหร่นะคะพี่ณรงค์
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ
เดี๋ยวปุ๊กลบก่อนสามร้อยหกสิบลบสิบห้า เท่ากับมันเกินมาสามร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่
นะคะพี่
ใช่เวลาศาลตัดสินลงโทษนี่ คุณไปเรียกดอกเบี้ยคนอื่นเขาได้เนาะ แต่เวลาศาลตัดสินลงโทษนี่ศาลก็ลงโทษตามดอกเบี้ยที่คุณลงเหมือนกันนะ
อ๋อเหรอ
เพราะฉะนั้นในมันมีกฎหมายแพ่งและพาณิชย์บอกว่าในสัญญาแพ่งในสัญญากู้ยืมเงินเนาะ
ค่ะ
ห้ามไม่ให้คิดดอกเบี้ยร้อยละเกินร้อยละสิบห้าต่อปี ถ้าคิดเกินล่ะ ดอกเบี้ยทั้งหมดเป็นโมฆะหมดเลย
ไม่ต้องจ่าย
ไม่ต้องจ่าย นะครับแล้วถ้าที่จ่ายไปแล้วล่ะ
แล้วไม่ถูกจับ อ่าได้คืนไหมคะ
อ่า ที่จ่ายไปแล้วเนี่ยไม่ได้คืน แต่ห้าม
อ๋อ
แต่ให้เจ้าหนี้เอาไปหักต้นเงิน
อ๋อก็ยังชั่ว
อ่าเดิมเนี่ยก่อนก่อนฎีกาพิพากษาปี หกสิบ เนี่ย เราจ่ายไปแล้วจ่ายเลย ถือว่าเป็นการชำระหนี้ที่ผิดกฎหมาย ห้ามเรียกคืน ศาลบอกเรียกคืนไม่ได้ ตอนหลังในความภาษาฎีกามองว่าไม่เป็นธรรมกับผู้ที่จ่าย
อ๋อ ค่ะ
นะครับ ก็เลยบอกว่า คุณจ่ายเงินดอกเบี้ยไปแล้ว เป็นโมฆะดอกเบี้ยไม่มีแต่ดอกเบี้ยที่จ่ายไปแล้วเอายังไงอันดอกเบี้ยที่จ่ายไปแล้วห้ามเจ้าหนี้จะทำเอาไปอย่างอื่นไม่ได้เว้นแต่นำมาหักจากต้นเงิน
อ้าวแล้วถ้าหักจนหมดต้นแล้วปรากฏว่าดอกยัง
หมดแล้ว หนี้ก็เป็นศูนย์ ดอกเกิน
ดอกยังเกินไปอีกเอาดอกคืนได้ไหมตอน
ครับ ไม่ได้ครับในกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะในทางศาลศาลก็ไม่ให้คืนละถือว่าเป็นการชำระหนี้ตามอำเภอใจถือเป็นการชำระหนี้ที่ฝ่าฝืนต่อกฎหมายนะครับ
เขาขู่เราไงพี่
ครับก็ขู่ก็ขู่นั่นเรื่องข่มขู่ต้องแยกกัน ถ้าข่มขู่เป็นเรื่องของความผิดทางอาญาแต่เรื่องคน
อ๋อ แสดงว่าคนละคดี
คนละคดีนี่เรื่องแพ่งก่อนที่เราเป็นหนี้เขานะครับ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นในทางอาญาลูกหนี้ทำอะไรได้บ้าง
ค่ะ
อย่างเคสคนผู้หญิงเนี่ยถ้าเกิดว่าต้องฮึดสู้ละเราไม่เอาแล้วนะครับในคดีอาญาเองคุณผู้หญิงก็มีสิทธิ์ที่จะไปแจ้งความดำเนินคดี
อืม
กับพนักงานสอบสวนเพื่อให้ดำเนินคดีกับเจ้าหนี้ฐานเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนด
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นในความผิดเจ้าหนี้นะครับที่มองว่าเอ้ยเรียกดอกเบี้ยแรงๆอย่างเงี้ย มันจะมีความผิดฐาน เรียกดอกเบี้ยเกินที่กฎหมายกำหนดเนี่ยจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สองแสน นะ แล้วก็รายกรรมถ้าคุณบอกมีเจ้าหนี้ทั้งหมดสามสิบรายหรือสิบห้าราย
อืม
แต่ละคนก็โดนคนละสองปีไม่เกี่ยวกันมันคนละกรรมต่างกรรมต่างวาระ หรือไม่ผมเป็นลูกหนี้คุณอนุมาคนเดียวสัญญาแรกผมไปกู้
โอ้ ค่ะ
สองหมื่น คุณอนุมาก็คิดผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน
อ่า
สัญญาที่สองผมไม่มีตังค์หมดแล้วผมก็ไปกู้อีก สองหมื่น
เจ้าหนี้คนเดิมนี่แหละเจ้าหนี้คนเดิม
คนเดิมก็ต่างกรรมต่างวาระคำละสองปีสองปีสองปีไป
โอ้โห
นั่นคือกฎหมายนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเจ้าหนี้เองก็ต้องระมัดระวังนะครับแล้วพอเราเป็นหนี้แล้วก็ถูกทวงเหมือนน้องผู้หญิงเนี่ย
ค่ะ
นะครับถูกข่มขู่เอามานะตังนะครับถ้าไม่มีดอกพวกนี้จะไปเก็บที่บ้านนะไม่มีเจอดีแน่
จะไปพังร้านอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่าอะไรเนี่ย หรือกรณีลูกรู้นะเรียนหนังสืออยู่ที่ไหน
จะไปทวงให้หน้าโรงเรียนเลย
เออใช่ แล้วก็ถ้าไปเจอพวกนี้เนี่ยเผลอๆอาจจะไม่ได้รับลูกกลับบ้านนะอะไรเงี้ยเรียกข่มขู่
อ่า
นะครับทวงหนี้ด้วยการข่มขู่นี่ก็มีโทษจำคุกไม่เกินห้าปี
อ๋อ ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ
เพราะงั้นลูกหนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราถึงเวลาที่เราไม่ไหวจริงๆต้องออกมา ต้องออกมาสู่กระบวนการช่วยเหลือนะครับก็คือรัฐบาลมีแนวทางช่วยเหลืออยู่แล้วก็คือในกรณีของตำรวจก็มีหน่วยของผู้รองท่านผู้ช่วยท่านรองโจ๊กเนาะท่านเป็นหัวหน้าชุดท่านรองสุรเชษฐ์เนี่ยท่านเป็นหัวหน้าชุดในการปราบปรามหนี้นอกระบบของตร
ค่ะ โชคท่านรองสุรเชษฐ์หักพานอืม รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะฮะ
ใช่ท่านเป็นหัวหน้าชุดเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับท่านก็ไปร้องเรียนตามช่องทางของตำรวจแห่งชาติได้ในส่วนของการเจรจากับเจ้าหนี้นอกจากไปร้องทุกข์ดำเนินคดีแล้วนะครับยังมีหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นปกครอง ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดนะครับศูนย์ดำรงธรรมและอัยการก็เป็นประธานอนุกรรมการ
ค่ะ
ไกล่เกลี่ยหนี้นอกระบบประจำจังหวัดอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิที่น้องๆของอัยการที่ผมดูแลอยู่เนี่ยนะครับ
อือฮึ ค่ะ
เขาก็เป็นประธานอัยการในการไกล่เกลี่ยหนี้นอกระบบมีตำรวจภูธรมีออมสินมีธกสแล้วก็มีกองทุนหมู่บ้านนะครับมีบังคับคดีมี สรรพากรพื้นที่อยู่ใน
ครบเลย
เป็นองค์ประชุมครบเลยช่วยกันแก้ปัญหาลูกหนี้เหล่านี้ครับถ้าเจ้าหนี้ยังดื้อดึงที่จะเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราตำรวจก็พร้อมจะดำเนินคดีถ้าเจ้าหนี้รวยมากใช่ไหมก็ให้ส่งสรรพากรคิดภาษีย้อนหลัง
อือฮึ อา <laughs>
เจ้าหนี้เอาเงินมาจากไหนเนี่ยโอ้โหให้คุณอนุมาปีที่แล้วแปดแสนอย่างน้องผู้หญิงคนเนี้ยกู้ไปสมมติปีที่แล้วสามล้านก็บอกเนาะ
อา เอาเงินจากไหนมาให้กู้อืม
สมมติเขาจ่ายสามล้านอ้าว เจ้าหนี้เสียภาษีบ้างเปล่าสามล้าน
อา
อ่าก็มาคิดอ้าวไม่เสียภาษีและปีที่แล้วไม่เสียย้อนหลังไปห้าปีสิบปีโอ้เจ้าหนี้โอ้โหมี
เพราะว่าเจ้าหนี้คงจะรีบเลยนะคะ รีบเจรจา
ก็ ที่กระนวนที่
ขอนแก่น
ขอนแก่นที่ท่านผู้การโจ๊กสมัยก่อนเรียกท่านผู้ท่านท่านผู้ช่วยนะครับ
ค่ะ
ท่านไปดำเนินคดีปรากฏว่าหลังจากนั้นอัยการก็มีการฟ้องคดีอาญานะครับศาลจำคุกรู้สึกสามร้อยกว่าปีเหมือนกันนะเจ้าหนี้ <laughs> แล้วก็เรียกภาษีไปเกือบสองร้อยกว่าล้านนะ
แล้วสรุปเจ้าหนี้เลยรีบยอมเลยเหรอคะ?
นะครับ คือโดนไปแล้วตอนนั้นไม่ยอมเข้าสู่กระบวนการ
อื
ที่ท่านไปจับไปจับที่บ้านไปออกหมายค้นไปเจอร้านทองสมัยก่อนนะนะ
ม เจอของจริงเลย
เจอแล้วก็ค้นเอกสารค้นโฉนดมาให้หมดเลยเพราะบางทีทหารสมัยรสรสสิบสามทับห้าเก้าก็คือคำสั่งของคสชเนาะที่ไปบุกยึดเอกสารเนี่ยเจอโฉนดบางทีเป็นกล่องเลยที่เจ้าหนี้มาไว้ที่บ้านขายฝากบ้างจำนองบ้างซึ่งเราก็ไม่รู้จักเป็นใครก็ส่งมาให้อัยการช่วยเจรจาอัยการก็ใช้วิธีการไปคัดทะเบียนบ้านที่อำเภอ
อา
ว่าคนที่มีชื่อหลังโฉนดเหล่านี้นะครับเป็นใคร
เรียกมาคุยเลย
พอได้เสร็จแล้วก็เชิญท่านมาว่าเราไปค้นบ้านเจ้าหนี้นะแต่ไปเจอโฉนดท่านท่านเกี่ยวข้องกับเจ้าหนี้อย่างไร
กู้เงิน
อ่ากู้เงินขายฝากอ่ากู้เงินแล้วเอาสัญญาเอาโฉนดมาวางไว้แนบสัญญากู้โดยไม่จดอะไรเลยเราก็ทำการเจรจาถ้าเจ้าหนี้มาคุยกับอัยการอัยการก็ทำการไกล่เกลี่ยลดหนี้เหลือหนี้เป็นศูนย์แล้วหรือยังหนี้เหลือเท่าไหร่ไปกู้ออมสินธกสมาคืนได้ไหมแต่เอาโฉนดมาคืนลูกหนี้นะจดขายฝากจำนองกลับคืนมาเราก็ใช้วิธีการเจรจาหากไม่ยอมก็ส่งดำเนินคดี
อือฮึ ค่ะ อื
แล้วกรณีมาถามว่า
ม
ตกลงคุณมากู้เงินหรือคุณมาจำนองหรือคุณมาขายฝาก
ค่ะ ค่ะ
บอกไม่มากู้เงินนี่แหละเอาแล้วกู้เงินทำไมเป็นขายฝากล่ะเขาบอกให้จดขายฝากนะครับแสนหนึ่งเขาให้มาแค่หกหมื่นเขาหักไว้สี่หมื่นแล้วเป็นค่าดำเนินการเป็นค่าอะไรของเขา
เออ ค่ะ โอ้โฮ สงสารชาวบ้าน
ในระหว่างหนึ่งปีที่จะผ่อนที่จะคืนไถ่ฝากขายฝากหนึ่งแสนนะเนาะ ต้องผ่อนทุกเดือนเดือนละสิบเปอร์เซ็นต์หรือยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน ก็คือถ้ากู้แสนนึงก็เดือนละพันเดือนละพันเดือนละพัน ก็แสดงว่าเป็นการจดทะเบียนขายฝากอำพรางการกู้
แท้จริงเขา
แท้จริงคือกู้นะครับผมบอกว่าถ้าถ้าขายฝากเนี่ยนะครับผมต้องมาจ่ายเงินดอกรายเดือนทำไม
อืม ไม่ต้อง
อัยการก็ต้องมายื่นคำร้องต่อศาลขอให้เพิกถอนนิติกรรมขายฝาก
อืม ค่ะ
แล้วก็มาบังคับเรื่องกู้เงินเพราะฉะนั้นการจดทะเบียนขายฝากต้องตีกลับคืนมาเจ้าหนี้บางคนฉลาดกว่านั้นขายขาดเลย
ก็เหลือกู้เงินเลย อืม ค่ะ โอ้โฮ
ขายขาดเลยผมไปกู้เงินคุณอนุมาคุณอนุมาบอกไม่เชื่อไม่เชื่อน้ำยาพี่ณรงค์ขอเอาโฉนดที่ดินมาโอนให้ฉันก่อน แล้วปีหนึ่งถ้าคืนผ่อนหมดฉันจะโอนคืนให้
เดี๋ยวจะคืน
นะครับในระหว่างนั้นผมก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยเดือนละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนอ่าสมมติแสนนึงก็ผ่อนไป สองพัน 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 แล้วต่อมาพอถึงเวลาหนึ่งปีผมก็ไม่ผ่อนผมไม่มีตังค์คุณอนุมาก็มาฟ้องขับไล่ผม
ขาดเลย อา
อย่างอย่างเคสของอีกเคสเนี่ยเขาก็ฟ้องขับไล่พอขับไล่เสร็จผมไม่ออกก็เอาตำรวจมาจับ เพราะเป็นการบังคับขับไล่เขาไปออกหมายจับเมื่อออกหมายจับก็พาไปขังพาไปขังคุณอนุมาก็เข้ามาครอบครองที่ผมก็ผมก็หมดแล้วก็ออกมาจากคุกก็ผมก็มีที่ไปแล้วก็ไปนอนพักอาศัยบ้านลูกบ้านอะไร มาเจออัยการอัยการก็เชิญเจ้าหนี้มาคุยกันว่าเขาจะไปขายเขาจะไปจดทะเบียนเขาไปกู้เงินคุณนะแต่คุณไปบอกเขาว่าจดขายขาด
แล้วถ้าเกิดเจ้าหนี้เขาอ้างกับอัยการว่า
เพราะ
ก็ผมมีหลักฐานซื้อขายกันจริง
ถูกต้องครับ
ๆ อา เขาสู้อะ
อ่า
ถ้าเขาสู้อะคะ
ลูกหนี้ก็มีหลักฐานการโอนดอกเบี้ยทุกเดือนเหมือนกัน
อ๋อโอเค
อ่าเจ้าพนักงานบังคับเขาเอาที่ดินมาสืบเลยนะ
ๆ อาๆๆ
ว่าเคสเนี้ยเขามาจดทะเบียนกันถามว่าขายจริงไหมที่ดินบอกเจ้าลูกหนี้บอกขายจริงได้เงินไปแล้วยังได้เท่าไหร่ได้แสนหนึ่งเลย
ได้ไม่ครบ อาอ๋อๆได้ครบ
ลูกหนี้ได้ครบเราไม่ไม่ครบเจ้าพนักงานที่ดินไม่จด
ๆ อา
อ่าเขาก็บอกให้พูดอย่างนี้แหละตอนเอาตังค์เขานะนะ
ๆ แล้วพอออกมานอกสำนักงานก็มาให้เจ้าหนี้คืนหรือเปล่าก็ไม่รู้อืม
นะครับ อ่าใช่ครับสี่หมื่นครับจริงๆก็เพราะตอนที่จ่ายตังค์ก็ไม่ได้จ่ายต่อหน้าแต่เขาบอกได้เงินเท่าไหร่อ่าถูกไหมได้แสนหนึ่งเจ้าพนักงานก็จดบันทึกไว้ว่าขายเจตตรงตามเจตนาไหมตรงได้เงินครบถ้วนแล้วจึงจดทะเบียนนะครับพอเป็นอย่างนี้ปั๊บคุณอนุมาเราก็เอาหลักฐานไปฟ้องเพิกถอนนิติกรรมขายเลย
อาใช่แค่ด้วยวาจาอืม อืม ค่ะ
ก็บอกว่าอ้าวคุณไปจดเพิกถอนนิติกรรมขายได้ไงก็ฟ้องชนะมาแล้วก็คือถ้าขายเนี่ย ผมต้องได้ตังค์จากคุณอนุมา
ค่ะ
และเมื่อหลังจากที่ผมจดทะเบียนขายไปแล้วทำไมคุณอนุมาต้องรับเงินผลทุกเดือนเดือนละสองพัน
ใช่ ไม่สมเหตุไม่สมผล
ไม่สมผลศาลมองว่า
อืม
กรณีดังกล่าวเนี่ยเจือสมกับที่โจทก์ฟ้องกับหลักฐานที่โจทก์ผ่อน
อา
ถ้าขายแล้วเนี่ยครับโจทก์ไม่มีหน้าที่จะต้องไปจ่ายเงินให้กับผู้ซื้อ
เจ้าหนี้
เอ่อผู้ซื้ออีกแล้ว
อืม หรือผู้ซื้อผู้ซื้อ
ผู้ซื้อต้องจ่ายเงินให้กับโจทก์สิ
ใช่ ผู้ซื้อโกหก
อ่า น่าเนี่ยครับ
อืมจับพิรุธได้แล้ว
แล้วก็บอกว่าแม้เจ้าพนักงานที่ดินจะมาเบิกความต่อศาลว่ามีการจดทะเบียนสอบถามแล้วก็ตามแต่เจ้าพนักงานที่ดินไม่ทราบรายละเอียดของเงินและที่ไปที่มาของเรื่อง
ค่ะ อือฮึ
คำเบิกความของเจ้าพนักงานที่ดินก็เบิกความได้แค่ยืนยันการจดทะเบียนแต่ไม่ได้ยืนยันพฤติกรรมที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นศาลก็เพิกถอนการขาย
เป็นโมฆะ
ให้
เออ เพิกถอนไม่ใช่โมฆะเป็น
โมฆะครับเพราะมันเป็นนิติกรรมอำพราง
อ๋อพูดพูดถูกใช่ไหม อ๋อ ก็เป็นโมฆะ
อ่าอำพรางการกู้
แล้วมันก็ย้อนกลับไปสู่การกู้เงินได้ไหม
กู้ยืมกันได้ครับ
อ๋อแล้วแถมคุณก็กู้ แล้วคุณก็คิดดอกเบี้ยเขาเกิน
ต้นเงินต้องคืน
อาก็ผิดกฎหมายอีก
อ่าถูกต้องครับ อ่าแล้วจ่ายไปแล้วเท่าไหร่
อ๋อ อา
อ่านะครับเพราะการเจรจามองว่าเฮ้ยอัยการอย่างนี้ก็เอาเปรียบเขาสิหรือตำรวจก็เปรียบสิเจ้าหนี้ยังไม่ได้คืนตังค์ไม่ได้ว่ากันเราต้องคืนอยู่แล้วเป็นหนี้ต้องคืน
ลูกหนี้ก็ต้องมาจ่ายคืนเขาพร้อมดอกเบี้ยร้อยละสิบห้า
ถูกต้องครับ
อาไม่ได้เข้าข้างใครข้างในเลย
ถูกต้องครับอ่านะครับ ถ้าดอกเบี้ยถ้าดอกเบี้ยเป็นโมฆะทั้งหมดก็แสดงว่าไม่มีดอกเบี้ยเลย
อะฮะ
นะครับแล้วก็ต้องคืนเฉพาะต้นเงินเท่านั้น
พี่ณรงค์ปุ๊บมีอีกประเด็นหนึ่งที่จะเรียนถามพี่ณรงค์ก็คือในความเป็นจริงที่เราเคยได้ยินบ่อยๆเวลาเรารับเรื่องราวร้องทุกข์ก็คือไปกู้เงินเขาเสร็จแล้วก็ให้เซ็นกระดาษเปล่า
ครับ ครับ
อ่า หรือว่าให้เซ็นกระดาษที่เป็นข้อความนี่แหละ แต่ไม่มีการกรอกตัวเลข
ครับผม
อยากได้เงินเขาก็ต้องเซ็น
ถูกต้องครับ
ไม่เซ็นเขาก็ไม่ให้
ใช่
กรณีอย่างนี้เนี่ยภายหลังอ่ะมันก็ย้อนมาทำให้ลูกหนี้เจ็บใจเสียใจต้องรับผิดชอบไหมหรือมีทางแก้กัน
ครับ ในแบ่งเป็นสองด้านด้านคดีแพ่งเนี่ยศาลมองว่าการที่เราไปลงลายมือชื่อ
ค่ะ
ไว้ในเอกสารเปล่าเนี่ยเราไปประมาทเลินเล่อนะครับไปอ้างกับแล้วโจทก์เขานำสืบมาเนี่ยนะครับก็มีสิทธิ์ที่ศาลจะมองว่าเป็นการประมาทเลินเล่อต้องรับผิดชอบในตัวเลขที่เขาดีดขึ้นมา
คือเรายอมรับเหรอ เราอ้างได้ไหมก็เขาขู่ว่าถ้าไม่เซ็นเขาก็ไม่ให้
ข่มขู่ถึงไม่เซ็นเนี่ยก็ยิ่งข่มขู่เนี่ยเป็นเรื่องของความกลัวเป็นโมฆะยะนะแต่ข่มขู่ขนาดไหนถึงจะกลัว
คือไม่ให้กู้อ่ะถ้าถ้าไม่เซ็น
นะครับ ทั้งให้ไม่ให้กู้นี่ไม่ถึงขนาดว่าเป็นเรื่องของการข่มขู่ให้ทำนิติกรรมแต่ถ้าปืนมาจี้สมองจี้หัวเงี้ยอันนั้นข่มขู่ถึงขนาดนั้น
ก็ไม่กู้ไม่ให้กู้ ส่วนมากโอ้ยปุ๊กว่าไม่ให้เงินแรงกว่าเอาปืนมาจี้นะคะสำหรับคนไม่มีเงินเนี่ยเพราะเขาอยากได้เงินมาก
อ่านะครับ ใช่ แยกเป็นคดีแพ่งเนี่ยศาลมองตลอดเลยว่าเวลาเราเซ็นใบมอบอำนาจลอยเราเซ็นสัญญากู้ลอยไว้เนี่ยจะต้องรับผิดส่วนใหญ่ศาลจะให้รับผิด
อ่าอ่าอ่า อ่า อ๋อแต่ไม่ต้องเต็มจำนวนได้ไหมเพราะว่าตัวเลขถ้าเกิดมันไม่ตรงกันกับความจริงอ่ะพี่
แต่ในขณะ อ่าต้องพิสูจน์พิสูจน์ว่าบริบูรณ์กี่บาทบริบูรณ์เท่าไหร่
กู้ห้าหมื่นพี่เขียนศูนย์เพิ่มอีกตัวหนึ่งเป็นห้าแสนลาว
กู้ยืมเงินบริบูรณ์เมื่อส่งมอบในสัญญากู้บอกห้าแสนแต่ได้รับเงินห้าหมื่น ยิ่งคุณจ่ายเป็นเช็คยิ่งเป็นหลักฐานยิ่งคุณโอนเข้าบัญชียิ่งเป็นหลักฐาน
จ่ายสด
ส่วนมากเจ้าหนี้จะจ่ายสดก็เลยต้องมาเถียงกันว่าสัญญากู้นี้บริบูรณ์แค่บางส่วนอันนั้นก็ต้องสู้คดีแล้วศาลจะเชื่อใครอ่านะครับเราได้เงินห้าหมื่นมาทำอะไรถมดินสองเที่ยวก็หมดแล้วอะไรเงี้ยหรือถ้าเอาได้มาห้าแสนก็ไปสร้างบ้านจริงเห็นไหมอย่างเงี้ยคือเอาไปทำอะไรมันก็มีพยานหลักฐานอื่นเจือสม
ใช่ค่ะ อ่า
แต่อย่าลืมนะครับในกรณีที่เราไปเซ็นชื่อลอยเอาไว้แล้วก็เป็นคนกรอกข้อความไม่ตรงความประสงค์ของคนเซ็นเนี่ยอาญาผิดนะครับปลอมเอกสารครับ
อันนี้คือเอาผิดกับเจ้าหนี้
เอาผิดอาญาแน่นอนได้ครับอย่างนี้ได้อ่าเจ้าหนี้ก็ไม่ควรทำ
อ๋อ
แล้วก็ผิดพรบห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
ก็คือทำนิทำสัญญาหรือเขียนสัญญากู้เป็นการอำพรางการกู้หรือการเรียกดอกเบี้ยที่ผิดกฎหมายแล้วรับเอาผลประโยชน์นั้น ข้อกฎหมายนี้ก็ผิดเหมือนกัน
พี่ณรงค์งั้นปุ๊กถามต่อถ้ากู้เงินนอกระบบไม่มีการทำสัญญากัน
ครับ
หนีเลย
ครับ
ผิดกฎหมายไหมก็ไม่มีสัญญาแล้วมันก็เป็นการกู้กันที่แบบผิดกฎหมายด้วยเพราะคิดดอกเบี้ยเกิน
ครับ ครับ
หนีเลยหนีไปอยู่เมืองนอกเลยหรือหนีไปอยู่ต่างจังหวัดไกลๆเลย
อ่า ครับ ถูกต้องโดยหลักแล้วคือเราไปกู้ยืมเงินเขาต้องทำหลักฐานเป็นหนังสือถึงฟ้องคดีได้
อ่า
โดยมีรายชื่อผู้กู้เป็นสำคัญถ้าไม่มีเขาฟ้องคดีไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตามมาด้วยการทวงถามหนี้ที่ผิดกฎหมายถ้าเราหนีไปก็จบครับก็คือเราเขาเขาก็ฟ้องเราไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะ แต่ก็อาจจะตามไปเก็บเราใช่ไหมบางคนกลัว
นั่นแหละครับ แต่เราในมุมมองของเราก็คือว่าเราเน้นการเป็นหนี้ต้องจ่าย
จริง
นะครับเพราะเราไปกู้เขาอย่างอย่างน้องผู้หญิงเนี่ยกู้เงินเขาสองหมื่นสองหมื่นเนี่ยเราอยากให้คืนเขาเพราะความเป็นจริงแล้วเราไปออกเข้ามาจริง
ใช่ คืนตามความเป็นจริงของกฎหมายตามเออคืนตามความเป็นธรรม
เป็นธรรม และ ถูกต้องครับ
ไม่อย่างนั้นคุณก็ไปคืนเขาชาติหน้านะเป็นหนี้เขาชาติหน้าเดี๋ยวเกิดไปเป็นคนรับใช้เขาทำไง
ครับ แล้วก็ทางที่ดีก็คืออย่าเป็นเลยหนี้นอกระบบ
อืม ใช่
นั่นคือดีที่สุด
ให้มากู้พี่ณรงค์แทนเดี๋ยวจะทำไม่ถูกกฎหมาย
ไม่ไม่ใช่อะ แล้วครับต้องพยายามต้องพยายามมาในระบบเถอะครับเพราะว่ารัฐบาลก็พยายามช่วยเหลือนะมีพิโก้ไฟแนนซ์ห้าหมื่นอะไรพวกนี้ยังมีอยู่บ้างนะครับหรือไม่ก็กองทุนหมู่บ้าน
อ่า ค่ะ อืม
กองทุนพัฒนาชุมชนนะครับที่ที่กองทุนสัจจะออมทรัพย์ที่เราออมแล้วก็ต้อง
ค่ะ
กู้ได้ด้วย
งั้นเอาอย่างนี้ใครไม่มีเงินอย่ากู้แบบถูกกฎหมายขอให้มาหาท่านอัยการณรงค์ <laughs> แล้วเดี๋ยวจะพาไปกองทุนหมู่บ้าน <laughs> อีกทีนึง
ไม่ในชนบทนะครับถือว่ามันมีมันมีกองทุนรัฐบาลพยายามเสริมกองทุนอื่นๆ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อหนี้หนีการเป็นหนี้นอกระบบนี่แหละครับ
ใช่แล้วค่ะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะพรุ่งนี้มาติดตามเรื่องของกฎหมายกับท่านอัยการณรงค์
ครับผม
ศรีระสันต์กันต่อวันนี้สวัสดีค่ะ